เศษรักคุณชายใหญ่ ตอนที่5คบกับมันแล้วหรอ ใหญ่มองดูลมที่กำลังยกขวดน้ำขึ้นดื่มพลางขมวดคิ้วอย่างไม่ค่อยสบอารมณ์สักเท่าไหร่ เพราะลมทำตัวเหมือนไม่ค่อยสนใจเขา ทั้งที่วันนี้ตัวเขาเองก็เพิ่งไปดินเนอร์กับหลิวปิงมาเหมือนกัน ไม่แสดงอาการหึงหวงออกมาหน่อยหรอ นี่นายคิดว่าฉันกำลังชวนนายทะเลาะอยู่งั้นหรอ ผมไม่ได้คิด แต่นายท่านกำลังชวนทะเลาะอยู่จริงๆ เฮ้อ พอมีผู้ชายเข้ามาหา ก็คิดจะไปจากฉันงั้นสิ ลมวางขวดน้ำลงทันที เมื่อใหญ่พูดแบบนั้น ก่อนจะหันหน้าไปหาอีกฝ่าย ทั้งขมวดคิ้วเข้าหากัน อย่างไม่เข้าใจ ว่าถ้าอารมณ์ไม่ดีก็กลับไปนอนที่ห้องของตัวเองสิ จะมานั่งรอทะเลาะกับเขาทำไม อีกอย่างถึงแม้ไม่แสดงออก แต่เขาก็รู้สึกหงุดหงิดเหมือนกันนะ เวลาได้กลิ่นน้ำหอมผู้หญิงจากตัวของนายท่าน หรือว่ามีอะไรเกินเลยกับคุณหลิวปิงแล้วงั้นหรอ ผมเคยพูดหรอครับ ว่าอยากไปจากนายท่าน มีแต่นายท่านนั่นแหละ อยากจะไล่ผมไปแล้วใช่ไหมครับ หรือว่าจะให้ผมอยู่จนถึงวันแต่งงานของนายท่าน พอแต่งงานแล้วค่อยไล่ผมไปหรอครับ พูดอะไรออกมา รู้ตัวบ้างไหม รู้ตัวสิครับ ผมรู้สถานะของผมดี ว่าผมไม่มีสิทธิ์ หยุดพูดแล้วมานั่งตรงนี้ ไม่ปล่อยให้ลมได้พูดจบ ใหญ่ก็พูดสวนขึ้น ทั้งดึงแขนของลมให้นั่งลงบนตักของตัวเอง เขาไม่อยากได้ยินเด็กคนนี้พูดจาด้อยค่าอะไรตัวเองแบบนั้นอีก นายท่านจะทำอะไรครับ จะตกใจไปทำไม ทำอย่างกับไม่เคย ไม่ได้นะครับนายท่าน ตอนนี้นายท่านกำลังเดทกับคุณหนูหลิวปิงอยู่ นายท่านอย่าทำอย่างนี้เลยนะครับ มันไม่ถูกต้อง ลมรีบยกมือขึ้นปิดปากของคนตัวโตที่ทำท่าจะก้มหน้าลงมาจูบเขา ถึงแม้ว่าก่อนหน้านี้ การขึ้นเตียงกับนายท่านจะไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรสำหรับเขา แต่ตอนนี้มันไม่เหมือนกัน นายท่านมีคนที่กำลังดูตัวอยู่ หากปล่อยให้ความสัมพันธ์ของพวกเขาเป็นอย่างนั้น คงไม่ดีแน่ๆ อีกอย่าง เขาก็รู้สึกผิดกับคุณหนูหลิวปิงด้วย หากเธอมารับรู้เรื่องพวกนี้ ไม่ถูกต้องงั้นเหรอ ฉันกับหลิวปิงยังไม่ได้มั่นกันซะหน่อย อย่าเอามาเป็นข้ออ้าง หรือจริงๆแล้วที่ไม่ยอมจูบเป็นเพราะว่าเพิ่งไปจูบกับใครมา นายท่านอย่ามาดูถูกผมนะครับ ทำไม โกรธหรือไง หรือว่าคบกับมันไปแล้วเหรอ นายท่านพูดเรื่องอะไรครับเนี่ย ลมดิ้นไปมาบนตักของคนตัวโต แต่ทว่าโดนวงแขนแก่งล็อกตัวเขาไว้แน่น ก็ไอ้ฝรั่งโจนาธานไง ตกลงคบกับมันไปแล้วเหรอ นายท่านอย่ามาหาเรื่องผมนะครับ ตอบฉันมาลม คบกับมันแล้วเหรอ นายท่านปล่อยผมครับ ลมต้องกลืนเสียงกลับลงคอ เมื่อโดนริมฝีปากหนาหยักของคนตัวโต กดจูบลงมาแบบไม่ให้เขาตั้งตัวเลยสักนิด แถมยังเอาแต่ใจด้วยการขบกัดริมฝีปากของเขา จนเขารู้สึกเจ็บนิดๆ แต่เขาก็รู้ดีว่าถ้าขัดขืน เขาจะยิ่งเจ็บมากกว่าเดิม ถึงได้ยอมปล่อยให้อีกฝ่ายจูบเขาอยู่แบบนั้น จนกระทั่งพอใจ นายท่านถึงได้ยอมถอดริมฝีปากออกจากเขา ตอบมาสิลม ก็นายท่านเอาแต่จูบผม ผมจะตอบได้ยังไงเล่า ไม่ต้องเอาเรื่องจูบมาอ้าง บอกมาว่านายคบกับมันแล้วใช่ไหม ไม่ใช่ซะหน่อย ผมไม่ได้คบกับโจนาธาน แม้จะรู้สึกไม่พอใจกับการกระทำของอีกฝ่าย แต่ลมก็ไม่อยากโกหกเรื่องความสัมพันธ์ของเขากับโจนาธาน อีกอย่างเขาไม่คิดจะดึงโจนาธานเข้ามาเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ พูดจริงใช่ไหม จริงสิครับ ผมไม่ใช่คนชอบโกหก นายท่านก็รู้ <laughs> งั้นก็ดี ใหญ่พูดขึ้นอย่างพอใจ เมื่อได้รับคำยืนยันจากเด็กตรงหน้า ว่าอีกฝ่ายไม่ได้ตกลงที่จะคบหาดูใจกับเพื่อนเจ้าตัว ไม่อย่างนั้น ไอ้เด็กที่ชื่อโจนาธาน คงไม่ได้อยู่อย่างสงบสุขเป็นแน่ นายท่านปล่อยผมได้แล้วครับ คราวนี้ใหญ่ยอมปล่อยให้คนตัวเล็กลงจากตักของตัวเอง ไม่คิดจะลังไว้เหมือนก่อนหน้านี้ แต่ถึงอย่างนั้นก็ยังไม่วายสั่งให้ลมหาข้าวให้ตัวเองกิน ฉันหิวอะ ทำอะไรให้กินหน่อยสิ หิว ลมทำหน้างงมองคนตัวโต เมื่ออีกฝ่ายบอกว่าหิว ไม่ใช่ว่านายท่านไปทานข้าวกับคุณหลิวปิงมาหรอ ไม่ต้องมาทำหน้างง ฉันบอกว่าหิวไง แต่นายท่านเพิ่งไปดินเนอร์มาไม่ใช่หรอครับ อาหารไม่ค่อยอร่อย เลยไม่กิน อยากกินอาหารที่นายทำให้มากกว่า งั้นเดี๋ยวผมจะทำสปาเกตตี้ให้นะครับ พูดจบ ลมก็รีบหันหลังเดินเข้าไปในครัวทันที เพราะเขาไม่อยากให้นายท่านเห็นใบหน้าที่เริ่มร้อนเผาขึ้นมาของเขา ให้ตายเถอะ ทำไมแค่นายท่านบอกว่าอยากทานอาหารฝีมือของเขามากกว่าอาหารในภัตตาคารหรู ถึงได้ทำให้เขารู้สึกดีใจแบบนี้ ลมใช้เวลาทำสปาเกตตี้ไม่นานเท่าไหร่นัก เพราะมีวัตถุดิบติดตู้เย็นไว้ตลอดเวลา เนื่องจากเป็นเมนูที่นายท่านชอบ และเมื่อทำเสร็จแล้ว เขาก็ยกมาวางไว้บนโต๊ะอาหาร ที่มีใหญ่นั่งรออยู่ก่อนแล้ว เสร็จแล้วครับ
น่าทานเหมือนเดิม แล้วของนายล่ะ
นายท่านลืมไปแล้วหรอครับ ว่าผมเพิ่งไปทานข้าวมา ลมไม่รู้ว่าคนเป็นนายอย่างใหญ่ลืมจริงๆ หรือแกล้งลืม เรื่องที่เขาเพิ่งไปทานข้าวกับโจนาธานมา
ทานแล้วก็ทานอีกได้เนี่ย
แต่ผมอิ่มแล้ว
ไปเอาจานมา นั่งทานด้วยกัน
ลมมองคนที่เอาแต่ใจตัวเอง ทั้งทำปากงอนิดๆ แต่ถึงอย่างนั้นเขาก็ยอมทำตามความต้องการของอีกฝ่าย ด้วยการเดินไปตักสปาเกตตี้ที่เหลืออยู่ไม่มากในหม้อมานั่งทานกับอีกฝ่าย หลังจากทานกันเสร็จแล้ว ลมก็ลุกขึ้นจากโต๊ะเพื่อเก็บจานของตัวเอง และของใหญ่ไปล้าง แต่ก่อนไปคนตัวโตที่นั่งอยู่บนเก้าอี้ก็เอ่ยขึ้นซะก่อน จนทำให้ลมต้องหันกลับมามอง
คืนนี้ฉันนอนนี่นะ
นายท่านจะนอนที่นี่หรอครับ
ไม่ได้หรือไง
ไม่ใช่ว่าไม่ได้ครับ แต่มันจะดีหรอครับ ลมแสดงสีหน้าเป็นกังวลอย่างปิดไม่มิด เพราะถึงแม้ไม่อยากคิดมันก็อดคิดไม่ได้ ว่ามันสมควรหรือเปล่า ที่นายท่านจะมานอนห้องเขา ถ้าเป็นเมื่อก่อน แม้สถานะของพวกเขาจะเป็นแค่เจ้านายกับลูกน้อง ที่มีความสัมพันธ์เกินเลยกัน แต่ตอนนั้นนายท่านก็ไม่ได้มีใคร หรือมีว่าที่คู่มั่น เหมือนอย่างตอนนี้
ทำหน้าอะไรของนาย ฉันบอกแล้วไง ว่าฉันกับหลูปิงยังไม่ได้มั่นกัน
ถึงจะยังไม่ได้มั่นกัน แต่ก็กำลังศึกษากันอยู่ ทำอย่างนี้มันไม่ดีกับผู้หญิงนะครับ
เฮ้อ เป็นคนที่สนใจแต่ความรู้สึกของคนอื่นจังเลยนะ
จะไม่ให้สนใจได้ยังไงครับ ก็เธอเป็น
อย่ากังวลกับเรื่องที่มันยังไม่เกิดขึ้น แค่ทำทุกอย่างตามที่ฉันต้องการก็พอ
พอใหญ่พูดแบบนั้น ลมก็ไม่ได้ตอบกลับอะไร เอาจริงๆ เขาไม่อยากเถียงคนตัวโตด้วยแหละ พูดไปอีกฝ่ายก็ไม่ฟัง เพราะงั้นอยากทำอะไรก็ทำ
เงียบทำไม
ผมขอตัวไปล้างจานก่อนนะครับ ใหญ่ส่งเสียงหึออกมาจากลำคอ มองดูลมที่เดินไปล้างจานในครัว ก่อนจะกระตุกยิ้มมุมปากแล้วเดินตามเข้าไป นายท่านจะตามเข้ามาทำไมครับ
ให้ฉันช่วยไหม
ไม่ต้องครับ ผมทำเองได้
แต่ฉันอยากช่วย
ไม่เป็นไรครับ นายท่านไปนั่งดูทีวีรอเถอะครับ เดี๋ยวผมล้างจานเสร็จแล้ว ผมจะไปเตรียมน้ำอุ่นให้ พูดจบลมก็หมุนตัวกลับไปล้างจาน แต่ทว่าเพียงไม่นานเขาก็ต้องเบิกตาขึ้น เมื่อสัมผัสได้ถึงริมฝีปากอุ่นร้อนที่กดจูบลงมาบนแก้มของเขา นายท่านทำอะไรครับเนี่ย
วันนี้อาบน้ำด้วยกันนะ
นายท่าน ลมทำได้เพียงแค่ส่งเสียงเรียกออกไป แต่ไม่ได้พูดอะไรต่อจากนั้น เพราะคนที่ขโมยหอมแก้มเขาเมื่อกี้ เดินออกไปนั่งดูทีวีรอเขาผสมน้ำอาบให้อย่างสบายใจเฉิบ ลมก้มมองจานในมือของตัวเองที่เต็มไปด้วยฟองของน้ำยาล้างจานพลางยกยิ้มกับตัวเอง เขาเนี่ยเป็นคนนิสัยไม่ดีจริงๆเลย แค่นายท่านทำดีด้วยนิดหน่อย ก็เผลอคิดไปไกล ยิ่งอีกฝ่ายบอกว่าไม่ให้เขากังวลกับเรื่องในอนาคต เขาก็ดันเผลอมีความหวังว่านายท่านอาจจะไม่แต่งงานกับคุณหลิวปิงก็ได้ แถมก่อนหน้านี้ยังบอกกับทุกคนว่าจะ move on จากนายท่าน แต่สุดท้ายก็วนลูปมาที่เดิมจนได้